ดีจ้ามือนีมือนีอนวันที่นะ่ะมืนีองวันทีนะน่หนึ่งท่านว่าสิผ้ากันมาตกแต่งคริสต์มาสบานคริสต์มาสหน่อยกันแล้วจะเด้อพอกันลูกเขาสิแต่งตกแต่งกันพอยจะตกแต่งพอกันลูกตกแต่งบานหน่อยคริสต์มาสมีหิมะน้ำคุนะ mentale kram, fordi det er det, der vil være vigtigt fremadrettet. Og vi kan få et overblik over alle restriktionerne på vores hjemmeside til det 2.dk. Restriktionerne gælder fra mandag den 7. december og frem til i hvert fald den 2. januar. Rødderne, Mads og Magnus Møller er blevet idømt 14 års fængsel for, altså derfor, har at have været deres kammerat, den 28-årige Philip Johansen. Philip Johansen blev fundet død i et sætter i Morsborg på Bornholm i sommer. i to

de børre sådan noget det er det, der, med, der de altså, die, die med, med og det, der er det, er for de sleder, mm. hadde, og også det, der er det, er det, der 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 at det, หัวตะเหลืองงันมากไปเปลี่ยนเสียที่ต้มน้ำจีนเห็ดน้ำปนปลาเห็ดน้ำยาน,น้ำจีนให้พอลูกคนจันเองสองคนแม่บอซอยเลยอ่ะ มันอันไหนแม่พี่น้องมันไม่ไกลไทยไว้แล้วพราะเมือเมื่อไปสุ่นตัวปิดมันบรูว่ามันปิดพ้ากันเห็ดแล้วนะมาบังเอ้ากบ่ได้บ่ได้อันยังก็บ่ได้เทพก็เลยเห็นตอนมันจบเลยจัดเล้พอลูกจัดแล้วล่ะเอ้ยแล้วล่ะจะพี่น้องมันนี่กามีตำหนิแล้วจ้ะ เจ้ามือแม่ไก่ไปโดนมันแม่ไปโดนตัวปิดมันแม่บ่รู้บ่รู้ว่าอันปิดเจ้าไปจับยังมันงดอกไปถึอมันละปิดพอกระดูกกระพ่ากันจัดจัดจนเลียวละกำลังทีหันมาล่าสันพนว่าเอ้ากล้องปิดแล้วเราจะพี่น้องจาง่ามบ่าจ้าผ้าไปบ่งไกลไกกันง่ามบ้าจ่ามองไล่นี่ ตะขอดท่านตะคอดกําลังสิปีนลงอันป้องไฟกําลังสิปีนลงป้องไฟเอาของข้นไปแจกคนในบ้านนี่อันนี้ก็สิเป็นหิมนะน่าจะเนาะนี่แกปั่นเป็นบ้านเมืองคนปั่นให้นังกระตูนพนะจน้ามีจ้าอันนี้เอามาเห็นยังอะ่ะอันนี้ก็นนสิเป็นเซนอันนี่ก็ว่ามันคงปีใหม่ปะตอนนี่แล้วจะพี่น้องจา้าสำหรับมืนนอ้อนี้ก็สิ ขอลาไปก่อนนะจ้าเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะลูกอีหล่าก็หัวตะมานตะบานมู่